นิทานเรื่องเสือสองตัว วันหนึ่งเสือสองตัวบังเอิญมาพบถ้ำแห่งหนึ่งพร้อมกัน แต่เสือสองตัวไม่อาจอยู่ถ้ำเดียวกันได้ เสือตัวหนึ่งจึงพูดว่า เจ้าไปหาถ้ำใหม่เถิดถ้ำแห่งนี้ต้องเป็นของข้า เมื่อพูดทั้งสองก็ต่อสู้กันเพื่อหวังจะครอบครองถ้ำ ปรากฏสาเสืออีกตัวหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ มันจึงพูดว่า เจ้าน่ะไม่เหมาะสมกับถ้ำใหญ่ๆแบบนี้หรอกผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นจึงเหมาะสม เสือตัวที่แพ้จึงตอบว่า ข้าจะต้องกลับมาล้างแค้นเจ้าให้ได้ พูดจบมันก็ไปอ้อนวอนขอเทวดาให้ช่วยเสกให้มันตัวใหญ่ขึ้นจะได้เอาชนะเสือตัวนั้นได้ เทวดาไม่ช่วยและพูดว่า เจ้าจงยอมรับผลการตัดสินจะดีกว่า แพ้ก็ต้องยอมรับ เทวดาพูดจบก็เสกให้มันเป็นลูกแมวตัวน้อยแทน เพื่อให้บทเรียนแก่มัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย พุทธภาษิตความชนะใดที่ชนะแล้วกลับแพ้ได้ ความชนะนั้นไม่ดี